สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Bike ช่องที่รวบรวมข้อมูลรีวิวและข่าวสารเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ทั้งรุ่นใหม่ล่าสุดและรุ่นยอดนิยมให้ทุกคนได้ติดตามกันแบบครบๆถ้าคุณเป็นสายมอเตอร์ไซค์หรือกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Bike ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆและรีวิวมันๆแบบนี้ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถบิ๊กไบค์ตัวล่าสุดจากค่ายยามาฮ่ากับเจ้า 2025 Yamaha MT-09 YAMT รถสไตล์ naked bike สุดโหดที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่ในวงการรถ2ล้อทั่วโลก เพราะนอกจากจะดีไซน์ใหม่หมดจดแล้ว ยังใส่เทคโนโลยี YAMT หรือ Yamaha Automatic Manual Transmission ระบบเกียร์กึ่งอัตโนมัติที่ทั้งขี่สนุกและขี่ง่ายมากขึ้นอีกด้วย ถ้าใครเคยชอบ MT-09 ตัวก่อนๆอยู่แล้วบอกเลยว่าตัวนี้คือยกระดับไปอีกขั้นเลยครับ ตั้งแต่ไฟหน้าใหม่แบบ LED โปรเจคเตอร์คู่ให้ความสว่างและดีไซน์ที่ดูดุดันขึ้น ตัวถังน้ำมันออกแบบใหม่ให้เพรียวกระชับรับกับท่านั่งมากขึ้น และตัวเฟรมที่ปรับสมดุลน้ำหนักใหม่ทำให้ควบคุมรถได้มั่นใจมากกว่าเดิม ขุมพลังของ MT-09 YAMT ยังคงใช้เครื่องยนต์ 3 สูบขนาด 890 ซีซีที่ให้แรงม้าประมาณ 119 แรงม้าแรงบิดสูงสุดที่ 93 นิวตันเมตร ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ทั้งแรงและขี่สนุกอยู่แล้ว คราวนี้สิ่งที่เปลี่ยนไปคือระบบเกียร์ YAMT ที่สามารถเลือกเปลี่ยนโหมดขี่ได้ 2 แบบคือโหมด D สำหรับขี่อัตโนมัติและโหมด N ที่ให้ผู้ขี่เปลี่ยนเกียร์ได้เองผ่านปุ่มสวิตช์ตรงแฮนด์โดยไม่ต้องใช้คลัตช์ซึ่งมันทำให้การขี่ MT-09 ง่ายขึ้นมากๆไม่ว่าจะขี่ในเมืองหรือทางไกล อีกจุดเด่นก็คือระบบช่วงล่างที่ปรับใหม่ โช้คหน้าเป็นแบบหัวกลับ upside down ของ KYB ขนาด 41 มิลลิเมตร ปรับระดับได้และโช้คหลัง monoshock ปรับพอ preload และ rebound ได้เช่นกัน เบรกหน้าเป็นดิสคู่ขนาด 298 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์เรเดียนเมาส์เบรกหลังเป็นดิสเดี่ยวขนาด 245 มิลลิเมตร พร้อมระบบ ABS ทั้งหน้าและหลัง หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ Full Digital TFT ขนาด 5 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน Yamaha Y Connect ซึ่งแสดงข้อมูลการขับขี่สถานะรถการแจ้งเตือนสายเรียกเข้าและการนำทางได้ เรื่องราคาของ 2025 Yamaha MT-09 YAMT ในไทยตอนนี้ราคาจะเริ่มต้นที่ประมาณ 459,000 บาท ซึ่งอาจแตกต่างกันไปตามดีลเลอร์หรืออุปกรณ์เสริมที่เลือกติดตั้งเพิ่มเติม ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากกับสเปคและเทคโนโลยีที่ให้มา โดยรวมแล้ว MT-09 YAMT คันนี้เหมาะกับคนที่ชอบรถบิ๊กไบค์แนวสปอร์ต naked ที่ขี่ง่ายขี่สนุกน้ำหนักเบาคล่องตัวและมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นอีกเยอะโดยเฉพาะสายขี่ในเมืองที่ไม่ต้องเหนื่อยกับการกำคลัตช์เปลี่ยนเกียร์บ่อยๆเพราะระบบ YAMT ช่วยจัดการให้เราเสร็จ ถ้าใครชอบดีไซน์ดุดันแรงจัดขี่สนุกและราคาจับต้องได้แบบนี้ลองไปสัมผัสตัวจริงได้ที่ศูนย์ยามาฮ่าริวโซนหรือดีลเลอร์ยามาฮ่าใกล้บ้านนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรืออยากให้เรานำรถรุ่นไหนมารีวิวอีก คอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Bike ของเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ